สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online 3นะครับวันนี้เราจะมาตีบวก6นะฮะ3ตัวนะฮะ จะมีใครบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันนะ โอเค ไปดูครับ นี่ฮะมี อาซาโมวา มันชื่ออะไรโรยันเต้อันนี้อ่านไม่ออกครับดิสไตเนอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคเรามาตีกันเลยฮะ เริ่มจากตัวแรกเราตีเลยดี นี่ครับโร ตีกองหน้าก่อนครับโรยันเต้มาตีเลยครับสูตรอะไรดีอ่ะ กดไปแล้วกันนะ ติดไหมครับ สูตรนี้ <laughs> ชนกี่ครั้งไม่รู้ ตีเถอะโอ้โหแหกครับหนึ่งตัว ไปนะครับหนึ่งตัว โอ้ย แหกไปแล้วหนึ่งตัว ตีเลยดี นี่กันลิสไตเนอร์ ติดเถอะ อย่าเพิ่งยางเนี่ย ตัวนี้ติดเถอะขอร้อง ชนอีกครั้งก็ไม่รู้เนี่ย ขี้แน่ติดเถอะ ติด ติดเถอะ โอ้โห อะไรวะ แหกสองตัวแล้ว เฮ้ย อะไรมันจะเป็นขนาดนี้ มันจะเป็นอะไรขนาด โอ้โห โอ้ย ขอนี้ขอตัวนี้ติดเถอะ ติดเถอะ เดี๋ยว เอาใหม่ มา ติดเถอะตัวนี้ กดค้างนี่กดค้างที่อัปเกรด โอ้ยอย่าแหกกันตัวเนี้ย ปล่อยแล้วกันนะ ติด ติดเถอะ โอ้ยเฮ้ย อะไรวะ มาเถอะ แหกหมดเลยเฮ้ย แหกหมดเลย โหแหกหมดเลยวะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอไว้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ โอ้โหแหกหมดเลยอะ อะไรวะ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมบายครับ